สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ครูบอลออนไลน์คณิตพิชิตได้ครับอ่าโอเคครับ ย้ำอีกครั้งนะครับว่าเราเจอกันคลิปนี้นะครับ ตอนนี้เป็นเรื่องของการหารเศษส่วนนะครับ การหารเศษส่วนนะครับ หลักการที่เราจะต้องรู้ก่อนเลยนะครับจำง่ายๆนะครับ มีด้วยกัน สี่ ประโยคครับ ประโยคแรกคือกลับหารเป็นคูณกลับเศษเป็นส่วนกลับส่วนเป็นเศษกลับเฉพาะตัวหลัง ย้ำอีกครั้งครับ ในเรื่องของการหารเศษส่วนนะครับกลับหารเป็นคูณ เอ๊ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าทำไมต้องกลับหารเป็นคูณด้วย อันที่สองคือกลับเศษเป็นส่วน กลับส่วนเป็นเศษ กลับเฉพาะตัวหลัง นี่คือความหมายของการหารเศษส่วนนะครับ ในเบื้องต้นย้ำอีกครั้งนะครับ ในเรื่องของการหารเศษส่วน ถ้าใครที่มาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรก แนะนำก่อนครับ อันที่หนึ่งต้องดูเรื่องของอะไรครับ การตัดเศษส่วนก่อน อันที่สองครับ เราสามารถดูเรื่องของการคูณเศษส่วน และสุดท้ายครับ อันที่สามถึงจะมาดูคลิปนี้ได้ โอเคนะครับ ชัดเจนทุกคนนะครับ เพราะฉะนั้นครับ อย่าลืมครับ ติดต่อกันได้เหมือนเดิมใน สอง ช่องทางครับ ช่องทางแรกคือติดต่อทาง Facebook ครับ Add เป็นเพื่อนได้เลยคือ Ball tutormath ครับ ช่องทางที่สองครับ สามารถคุยกันได้นะครับ สามารถขอแบบฝึกหัด และก็เฉลยได้ทางอีเมลด้วยครับ จากอีเมลที่ชื่อว่าอะไรครับ kruball dot sense at gmail dot com ครับ เอาละครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะมาดูกันนะครับ ว่าตัวอย่างที่เอามาใช้นะครับในเรื่องของการหารเศษส่วนนั้นมีอะไรบ้าง ย้ำอีกนิดนึงครับ ท่องให้ได้ก่อนครับ หนึ่ง สอง สาม กลับหารเป็นคูณกลับเศษเป็นส่วนกลับส่วนเป็นเศษกลับเฉพาะตัวหลังโยโยนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ และอย่าลืมคณิตพิชิตได้ครับ พิชิตมาจากคำว่าชนะ ชิดกับนิดเอามาติดกันนะครับ ก็เลยเอามาเป็นสโลแกนสั้นๆนะครับ ย้ำคณิตพิชิตได้ครับ โอเคครับ วันนี้ไว้แค่นี้ก่อน แล้วพบกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกันครับ